เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอเอลสตีเพื่อนๆชาวคุกกี้รันโอเบทุกคน วันนี้นะครับก็การเล่นก่อนปรับกัน เล่นก่อนปรับในรอบนี้เราก็จะมาเล่นน้องสายไหมกัน ก็จะยืนยันแล้วว่าน้องจะ buff ใน patch หน้าเนาะซึ่งสายไหมเนี่ยก็เป็นตัวเดียวเลยนะที่จะ buff ใน patch หน้าเนาะหัวเดียวกระเทียมลีบเลย โดยที่จะมาเล่นวันนี้ก็จะมาเล่นใน เอ็ม สาม ละกันเพราะว่าในการอัปเดตหน้าเนี่ย เอ็ม สาม จะยังคงอยู่เนาะก็เรียกได้ว่ารอบนี้คลิปนี้ก็จะสั้นนิดนึงเพราะว่าเล่นแค่เซตเดียว <laughs> ไม่มีเซตอื่นนะฮะ อ่ะโอเค ก็สำหรับสายไหมเนี่ยจังหวะการเล่นผมก็จะเล่นเป็นสายเครื่องยนต์สาย speed นะแล้วก็จะใช้แหวนหมีสีเหลืองในด่านนี้เนาะสำหรับตัวของน้องเนี่ยจังหวะการเล่นก็จะเป็นจังหวะสามขวดเนาะซึ่งผมจำได้ว่าสายไหมเนี่ย มันก็น่าจะเป็นตอนช่วงที่ผมทำคลิปแล้วแหละ ก็คือตอน buff เนาะ อ่ะ หมายถึงตอน buff นะ ตอนมันมาอันนั้นก็เก่าเกินนะฮะ ตอนนั้นก็ buff มาแล้วก็มี skin นี้มานี่แหละ ซึ่งก็เป็น skin ที่สวยมาก แล้วก็สายไหมเนี่ยมันก็ได้รับการปรับเรื่องจังหวะให้ลงตัวมาตั้งแต่ตอนนั้นละก็สัตว์เลี้ยงของน้องเนี่ยมันจะมีความสามารถในการผลิตไอเทมสองรูปแบบเนาะ แบบแรกก็จะเป็นตัวใหญ่แบบที่สองจะเป็นลูกไฟ ซึ่งทั้งสองไอเทมเนี่ยจะให้ความสามารถอีกหนึ่งอย่างที่เหมือนกันนั่นก็คือจะ freeze เลือดเป็นระยะเวลาหนึ่งในระหว่างที่ไอเทมแสดงผลอยู่เนาะ อันนี้ก็คือความสามารถของไอเทมสัตว์เลี้ยงสายไหมเนาะ ก็หลักๆเลยที่อยากให้ปรับเนี่ยผมก็อยากให้ปรับในตัวของสัตว์เลี้ยงให้อ่าตอน phase ลูกไฟเนี่ยมีแม่เหล็กมาห้อยด้วยน่าจะดีมากเนาะ เพราะอย่างที่เห็นว่าหลายๆจังหวะเนี่ยลูกไฟก็ทำพิษทำให้เราค่อนข้างเสียเยลลี่เยอะนะ ส่วน phase ตัวใหญ่ผมว่าไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าเราได้ตัวใหญ่เราก็ค่อนข้างเก็บเยลลี่ง่ายอยู่แล้ว ก็ในส่วนของตัวสายไหมเนี่ยจังหวะของน้องก็จะเป็นจังหวะสามขวดที่มีสัตว์เลี้ยงอื่นเนาะสับผัดสองเนี่ยที่เหมาะๆเนี่ยเอาแบบปกติเลยถ้าจังหวะลงตัวเนี่ยมันจะสามารถใช้พวกลิ้นจี่หรือไนเน่อะไรพวกนี้ได้นะผมคิดว่า แต่ว่าอันนี้อย่างที่บอกคือขึ้นอยู่กับจังหวะลงตัวด้วย เพราะว่าด้วยความที่สัตว์เลี้ยงมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ต้องผลิตตามตัวของเยลลี่ถูกไหมดังนั้นมันก็จะมีบางจังหวะที่อาจจะ delay บ้าง หลังจากที่ผมไปทดสอบเนี่ยปรากฏว่าถ้าเล่นในด่านนี้แบบไม่ใส่เครื่องยนต์เนี่ยจะใช้ผัดสองตัวของลิ้นจี่ไม่ได้นะครับแต่ถ้าจะเล่นเป็นผัดสองตัวอื่นที่ใช้เลือดน้อยกว่าเช่นพวกน้องพายอะไรเงี้ยผมคิดว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าสัตว์เลี้ยงก็จะผลิตไอเทมได้ค่อนข้างจะโอเคเหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะว่าไอเทมเนี่ยสัตว์เลี้ยงจะผลิตได้กี่ชิ้นเนาะก็ขึ้นอยู่กับ pattern เยลลี่ในด่านนะถ้าเกิด pattern ในเยลลี่ในด่านเนี่ยมันไม่มีปัญหามันสามารถเสกได้โดยที่ไม่ติด cooldown เนี่ยมันก็เสกพอให้พวกตัวของลิ้นจี่อะไรเงี้ยสามารถใช้ skill ทันได้นะพวกตัวที่เทียบเท่าจังหวะสองขวดอะไรเงี้ยสามารถใช้ทันได้แต่ถ้าเป็นพวกตัวที่อ่าจังหวะด่านไม่ดีอะไรเงี้ยอ่ะถ้าสมมติจังหวะด่านไม่ดีก็อาจจะต้องไปใช้พวกพายพวกวิปปิ้งอะไรพวกนี้นะผมคิดว่านะก็น่าจะเหมาะสมมากกว่านะอ่ะโอเคก็อย่างที่บอกไปว่า ตอนแรกผมก็ไปลองมาละทั้งเวอร์ชั่นที่ไม่ใช้เครื่องยนต์แล้วก็เวอร์ชันใช้เครื่องยนต์นะปรากฏว่าพอเล่นเป็นเวอร์ชันใช้เครื่องยนต์จังหวะจะลงตัวกว่านะส่วนถ้าเป็นเวอร์ชันไม่ใช้เครื่องยนต์เนี่ยอันนี้เท่าที่ผมไปลองมาเนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึงคือมันจะมีบางจังหวะที่สัตว์เลี้ยงมันจะอั้นนะซึ่งมันก็เป็นปัญหาตั้งแต่ชาติโกโหติกาและกับการที่สัตว์เลี้ยงมันเสกตาม item เนาะมันก็จะมีความแบบติดติดขัดขัดเวลาที่ถ้าไม่มีเยลลี่ให้เสกมันก็จะค่อนข้างอัดอั้นนิดนึงแล้วมันก็จะเสีย cooldown ฟรีนะก็จะทำให้บางเซตอะไรเงี้ยถ้าเกิดเล่นแบบไม่ใส่เครื่องยนต์หลังจากที่ผมไปลองมาก็อย่างที่บอกไปว่ามันมีบางจุดที่มันโดนอัดอั้นไว้แล้วก็กลายเป็นว่าเสก item ให้ตัวของผัดสองอ่ะใช้ skill ปิดท้ายไม่ทันเพราะว่ามันอึดไม่พอนั่นเองดังนั้นอย่างที่บอกว่าสายใหม่เนี่ยตัวที่เหมาะหน่อยก็จะเป็นพวกอ่าพวกวิปปิ้งหรือพวกพายอะไรอย่างงี้มากกว่าที่มันจะใช้เลือดน้อยหน่อยน่าจะชัวร์กว่าเนาะแต่ว่าถ้าจังหวะมันลงตัวมันก็จะใช้พวกตัวที่เป็นสองขวดแท้ได้นะอ่าก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะผมคิดว่าลิ้นจี่เนี่ยลงตัวสุดผมก็เลยหยิบลิ้นจี่มาใช้นะก็อย่างที่บอกไปรู้ว่า patch หน้าจะมีการแบบปรับสมดุลอะไรในส่วนของจังหวะหรือเปล่าแต่จริงๆจังหวะมันลงตัวอยู่แล้วแต่แค่อาจจะติดเรื่องสัตว์เลี้ยงนิดนึงเนาะอ่ะโอเคก็ skill ปิดท้ายไปเนาะเอ่อคลิปนี้ก็จะสั้นๆนิดนึงอย่างที่บอกเนาะเพราะว่าก็จะเล่นแค่เซตเดียวเพราะว่าสายใหม่ผมก็ไปลองหลายๆอย่างแล้วมันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะผมด้วยความที่มันก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะเนาะอ่ะโอเคก็จบที่แปดร้อยเก้าล้านเนาะก็เดี๋ยวรอดู patch หน้าแล้วกันว่าจะมีการปรับอะไรมาเพิ่มเติมนะสำหรับสายใหม่เนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย